ลีน่าจังเดือด แอนชิลีออกลีลารอบชุดประจำชาติไม่เต็มที่ อย่างนี้ผิดหวังมาก ลีน่าจังเดือดสนั่น แอนชิลีตัวแทนสาวไทยออกลีลารอบชุดประจำชาติไม่เต็มที่ ลุกขึ้นสอนแม่ไม้มวยไทยให้ดูชัดๆต้องอย่างนี้
ต้องออกแม่ไม้มวยไทย อย่างนี้เลยหนุมานตีลังกาพับ พับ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 แล้วตีลังกา อย่างเงี้ยผิดหวังมากนะแอนชิลีรู้หรือเปล่า เพราะเราอ้วน เราหุ่นไม่สวย และชุดมันก็ไม่ได้โดดเด่น ถ้าเราจะไปโชว์มวยไทยแม่บอกแล้วไงว่าจะมีเวลาฝึกสิบกว่าวันรีบฝึกถ้าจะไปข้างบนอย่างเงี้ยมันสู้เขาไม่ได้หรอกเผลอๆจะชวดไม่ได้แม้แต่รางวัลเดียว มันต้องตีลังกามวยไทยอ่ะ ใช่ไหมเวทีเขาก็ไม่สวยสู้พี่ณวัฒน์ก็ไม่ได้ นี่ไงเราไปถึงเราต้องออกเลย